สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานหนึ่งคัน มาแล้วครับกับ วี ไอ พี คลาสสิกทรงหรูนะครับกับ Nissan Cefiro เอ สามสาม นะครับ คันนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้น้ำมันล้วน ปี สองพันสอง นะครับ รถสวยทรงหรูนะครับ สีดำเงางามขัดเคลือบเรียบร้อยนะครับ รถสวยไม่เคยชนนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ และก็สวยจัดนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ดูแลดีมากๆนะครับสำหรับเจ้าของเก่านะครับ ใครกำลังหาทรงนี้แนวนี้นะครับ จัดไปเลยครับกับสภาพงามๆนะครับ คัดเกรดพรีเมียมมาฝากสมาชิกที่ชอบแนวคลาสสิกชอบเซฟิโร่นะครับ ทรงหรูกว้างขวางนั่งสบาย สวยสมบูรณ์ระดับนี้นะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ การันตีสภาพนะครับว่าแจ่มแน่นอนนะครับ ไม่มีผุนะครับ หลังคางามๆเงาๆแบบนี้นะครับ ไว้ใจได้เลยครับ ภายในดูแลมาดีมากๆ สภาพ ป้ายแดงก็ยัง ไม่เพี้ยนเลยนะครับ ดูแลดีจริงๆครับ เมื่อเทียบสภาพแล้วนะครับ โอ้โห สนใจก็มาชมเช็คนะครับ อยู่ที่ราชบุรีบ้านโป่งนะครับ ราชบุรีบ้านโป่ง เบาะคู่หน้าทั้งซ้ายและขวาปรับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ เบาะคู่ปรับไฟฟ้า ไฟส่องสว่างขึ้นลงสี่ประตูครบ ไฟเพดานสามจุด ไฟกระจกหน้า มองหลังก็สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ สีสวยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ขัดเคลือบมาให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่ชอบนะครับ เก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย เช็คชมดูรถทดลองขับที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ โทรได้ติดต่อไปได้ตลอดนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นชอบอยากศึกษานะครับ ถามพี่คนนี้ได้เลยครับ ถ้าเรื่องเซฟิโร่ไว้ใจพี่เขาได้เลยครับ เน้นดูแลส่งต่อเฉพาะเซฟิโร่แบบเน้นๆนะครับ ทำด้วยใจรักนะครับ คันนี้สภาพราคาซื้อไปไม่ต้องเก็บงานนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่นๆนะครับ และเซฟิโร่เนี่ยครับ ภายใน สวยหรูแล้วก็ นั่งภายในจะรู้สึกว่า เงียบๆนะครับ เก็บเสียงได้ดีมาก ช่วงล่างก็นุ่มๆนะครับ ภายในสวยนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ภายในสภาพงามมากๆนะครับตกแต่งลายไม้ เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับ ตัวนี้เกรดพรีเมียมคัดเกรด A เกรดสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้นะครับ เราคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ เบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับ ทรงหรูๆกว้างขวางแบบนี้นะครับ จะออกแนวคลาสสิกก็ได้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสอง จนปัจจุบันใช้น้อยดูแลดีมากๆนะครับ หาเองในท้องตลาดก็มีครับ แต่ไม่รู้จะได้สภาพไหนนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ เดินนิ่งเรียบนะครับ สตาร์ทติดง่าย เกียร์ภายในสวย ภายนอกก็งามนะครับ กับทรงหรูๆกว้างขวางนั่งสบาย สไตล์นี้นะครับ Exclusive วี หก นะครับ Nissan Cefiro เอ สามสาม นะครับ จัดไปนะครับ ใครชอบสนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไฟส่องสว่างสวยๆ อย่างนี้แบบนี้นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่มั่นใจก็ถามพี่คนขายนี่นะครับ ถ้าเรื่องเซฟิโร่ผมกล้าการันตีว่า พี่แกก็ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ เชี่ยวชาญและส่งต่อคัดรถสวยเท่านั้นนะครับ ราคาสภาพขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมที่สำคัญเล่นรถรุ่นนี้ต้องมีความเข้าใจนะครับ บอกเลยว่าใครที่ชอบนะครับ คุ้มครับ คุ้มตรงไม่ต้องไปตามเก็บซ่อม ไม่ต้องไปตามรื้อซ่อม ไม่ต้องสงสัยว่าอะไรจะพังนะครับ เพราะเราคัดสวยเช็คสวยมาฝากแล้วนะครับ เก็บงานมาเรียบร้อย สมบูรณ์ทั้งระบบเกียร์เครื่องยนต์เดิมโรงงาน ภายในสวยเดิมโรงงาน ภายนอกก็งามนะครับ เงาเงาดำดุแบบนั้นนะครับ สไตล์ วี ไอ พี ของแท้แน่นอนนะครับ จัดได้จัดนะครับ ราคาสภาพแบบนี้ถือว่าสุดคุ้มแล้วครับ กับ Nissan Cefiro ราคา เก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดส่งทั่วไทย รถสวยทรงดี นั่งหรูนั่งสบายจัดไปครับ สภาพนี้เดินหาเองในท้องตลาด ไม่เจอง่ายๆแน่นอน รับรองว่าเราคัดและเช็คมาเรียบร้อย รับรองเลยครับว่าสวยจริงสภาพดีจริง เจอตัวจริงโดนแน่ๆครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับ โทรได้ไลน์ได้ อยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ